สวัสดีครับ Channel น้องใหม่เปิดใหม่ครับขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้นะครับ กิตติครับตอนนี้เดิน ตามรอยหลวงตามาตั้งแต่ จังหวัดระนองนะครับแต่ว่าหลวงตาเนี่ยเดินธุดงค์มาจากจังหวัดภูเก็ตครับ จับพิกัดจากจังหวัดภูเก็ตไปจังหวัดพนมนะฮะนครพนมครับ 1,500 กิโลแต่ยิ่งยังเกินนะครับเพราะหลวงตาเดิน คดโค้งโค้งไปโค้งมาอ้อมไปอ้อมมานะครับนี่ตอนนี้อยู่ที่หน้าปั๊มปตท.นะปตท.ในมหาสารคามนี่ครับ นี่ ให้ดูบรรยากาศก่อนหลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์มาถึง โอ้โหผมช้าๆเลยนะเนี่ย ระยะห่างที่หลวงตาเดินธุดงค์มาตอนนี้ก็ห่างจากที่จุดตรงนี้นะครับหน้าปตท.แล้วก็ประมาณ1 กิโล 1 กิโล นี่ มันจะมีลูกศิษย์หลวงตาฮะมา อธิบายให้ ญาติโยม นะ โอ้โหเยอะ เยอะเยอะฮะจังหวัด มหาสารคามนี่คนเยอะมาก ที่มายืนรออยู่ข้างถนนก็มีสอง หลายอย่างเช่นคนในพื้นที่อะครับคนในพื้นที่ชาวบ้านละแวกชุมชน ติดกับใกล้กับถนนนะฮะ หรือคนที่ขับรถผ่านเห็นหลวงตาธุดงค์ ผ่านก็จะจอดรถข้างหน้าแล้วก็ ซื้อน้ำซื้อสิ่งของซื้อ ยารักษาโรคละเม็ดนะครับเอามาถวายหลวงตา นะครับ หลวงตาเนี่ย ไม่รับปัจจัยนะครับ โอ้โหเคร่งครัดมากครับ ปัจจัยที่ว่าก็เงินทองนะฮะ ไม่เคาะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอะไรทำนองนี้ครับคือจะไม่เคาะ ลอตเตอรี่ฮะไม้เคาะก็ไม่เคาะกระเป๋า ป้ายโฆษณาป้ายต่างๆนะหลวงตาจะไม่ยุ่งนะเรื่องแบบนี้นะครับ นะฮะไม่รับปัจจัยนะฮะแล้วก็เดินธุดงค์เท้าเปล่า ฮะเดินธุดงค์เท้าเปล่า ก็ไม่ปักกลดด้วยครับชุดสวมใส่นะฮะ หลวงตานะฮะจีวรมีก็ไม่เปลี่ยนด้วยครับ ผืนเดียวขาดแล้วก็ปักใหม่ขึ้นมาครับ นะฮะฉันอาหารมื้อเดียวครับ นี่คือบรรยากาศก่อนที่หลวงตาจะเดินธุดงค์มาถึงณจุดตรงนี้นะครับปตท.ฮะเดี๋ยวถามญาติโยม ชาวบ้านละแวกนี้ดีกว่าว่าตรงนี้คือตำบลอะไรฮะ นี่ ตรงนี้ฮะฝั่งตรงข้ามก็เป็น มาริวันการ์เด้นนะมาริวันการ์เด้นฝั่งตรงข้ามนะครับ
แมวเขาจมกันอยู่ใจจม
นั่งเขานั่งนี่แหละเขาบอกนี่แล้ว
เป็นรักนะครับพูดถึงเขาเป็นรัก เป็นรักเป็นรักนะครับผม เป็นขาวสิเอาขึ้นมาเป็นขาว
อ๋อ กวางอยู่ตั้งนานใช่ไหม ก็เอาเสบอเส้นขาว อ๋อเอาเสบอเส้นขาวแล้วกันโอเค ตรงนี้ตำบลอะไรอ่ะ
ฮะตำบลหยัง ไม่รู้ค่ะพวกหนูมาจาก
ขับรถผ่านมาขับรถผ่านแล้วก็เห็นหลวงตาก็จอดถวายสิ่งของถวาย น้ำโอเคครับ
รถตัวเองหน่อยเนาะขยับมาที่เส้นขาวได้เลยนะคะ ขยับมาที่เส้นขาวเลยนะคะ ขยับออกมาที่เส้นขาวด้านหน้านะคะ
มีเจ้าหน้าที่มาดูความสะดวกครับ
ขยับออกมาที่เส้นขาวเลยนะคะ ขยับตัวคนก็ขยับออกมาที่เส้นขาวได้เลยนะคะ ขยับออกมาเลยนะคะ
ก็กลุ่มเมื่อกี้ที่ถามมารู้ญาติโยมเมื่อกี้ก็บอกว่าไม่รู้แสดงว่าขับรถ เห็นหลวงตาเดินธุดงค์ผ่านก็ ตรงนี้ตำบลอะไรครับเนี่ย แสดงว่า
ยังอยู่ในตำบลตลาดอยู่ครับ
ตำบลขวาวค่ะ
ตำบลตลาดเหรอ
ครับผมยังอยู่ในตำบลตลาด
ตำบลอะไรนะ
ไม่ตำบลตลาดก็ตำบลขวาวนี่แหละค่ะ
ไม่ยังไม่ถึงครับ
ขวาวตำบลขวาว
ยังไม่ถึงครับอยู่ในเขตตำบลตลาดอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ตำบลตลาด
ครับผม
บ้านแม่
บ้านแม่
ครับ บ้านอะไรนะ
ค่ะ
อ๋อครับผม ก็ญาติโยมบอกยังอยู่ใน ละแวกตำบลตลาดอยู่ นะเอาเป็นว่าตรงนี้ก็ ตรงคลองนะฮะตรงคลองฮะตรงหัวมุมคลองก็จะมีร้านอยู่ร้านปูนนะปูนอินทรีย์ นี่ บรรยากาศครับบรรยากาศให้ดู คลิปเนี่ยมันเป็นคลิปที่ว่าต้องรีบอัพนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆบางครั้งก็มีคลิปตกกลางอยู่บ้างครับไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ เพราะไม่มีเวลาจริงๆครับเดินตามธุดงค์ตามที่หลวงตาธุดงค์เดินทั้งวันครับถ่ายทั้งวันเลยครับถ่ายตัดถ่ายตัดเป็น3 นาที4 นาที5 นาที7 นาที ก็มีเวลาตัดเลยครับอัพลง YouTube เลยครับ ก็นี่ก็คงไม่ว่ากันนะครับเพราะมันเป็นภารกิจ ที่เร่งด่วนจริงๆครับ ดูญาติโยมก่อนครับนั่งกัน นะ ฮะใกล้กันแล้วท่านหลวงตาใกล้ มาถึงแล้ว โอเคครับผมตัดคลิปสั้นๆแค่นี้ครับเดี๋ยวไปดู ไปที่หลวงตาดีกว่าครับ